สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนสุขุมวิทก็เป็นถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ อยู่ในฝั่งขาเข้า ตอนนี้ก็มาถึงแยกตำหรุ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยเทศบาลบางปู 108 คลิปนี้ก็จะชวนท่านผู้ชมนะครับ ไปชมวิวทะเลของจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็จะพาดูถนนเลียบชายฝั่งทะเล ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวความยาวถึง 2 กิโลเมตร ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่ง ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับ บรรยากาศก็เป็นแบบธรรมชาติ ทะเลอ่าวไทย ในชุมชนชาวประมงพื้นบ้าน ก็เข้ามาในซอยเทศบาลบางปู ก่อนถึงจุดหมายก็ประมาณ 900 เมตร ก็จะผ่านชุมชนบ้านเรือนนะครับ ทั้งสองฝั่งถนน ก็ยังมีบางส่วนที่ยังมีอาชีพจับสัตว์น้ำในทะเล เพื่อดำรงชีพ เป็นซอยไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็พอจะหลบกันได้นะตอนนี้ผมก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวบางปู ที่อยู่ในซอยเทศบาลบางปู 108 ตรงแยกตำหรุ จุดนี้ก็อยู่ใกล้กับสถานตากอากาศบางปู ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีสะพานทอดยาวไปในทะเล เหมาะที่จะมาถ่ายภาพแล้วก็นั่งชมวิว หรือว่านั่งตกปลาก็ได้ มีถนนเลียบชายทะเลแล้วก็มีที่นั่งนะครับ ตรงนี้มีความยาวประมาณ2 กิโลเมตรเลยนะ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนที่เป็นสะพานปลาก่อนนะครับ แล้วจะขี่รถ พาชมวิวถนนเลียบชายทะเล ตอนเย็นๆก็ดีนะครับ มองเห็นพระอาทิตย์ตกดินได้เลยนะ จากมุมนี้ ท่านใดที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนใกล้กรุงเทพ ตรงนี้ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานตากอากาศบางปูเลยมานิดเดียว ท่านที่ชอบมองน้ำมองฟ้า ชมวิวทะเล ในซอยเทศบาลบางปู 108 ก็เป็นสถานที่น่าสนใจอีกเหมือนกัน สำหรับการเดินทางนะครับรถส่วนตัวก็มาใช้ถนนสุขุมวิทสายเก่า ก็วิ่งตามเส้นทางรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว ผ่านสถานีเคหะ แล้วก็สถานตากอากาศบางปูนะครับเลยสถานตากอากาศบางปูมาหน่อยหนึ่งก็จะถึงแยกตำรวจ ก็ให้กลับรถนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปในซอย 108 สำหรับรถโดยสารสองแถวสีขาว ป้ายหน้ารถเขียนว่าปากน้ำคลองด่าน ก็มาลงแยกตำรวจนะครับ น้ำก็กำลังขึ้นสูงเลย น้ำก็อาจจะดูไม่ใสมากนะครับเนื่องจากว่า พื้นที่บริเวณจังหวัดสมุทรปราการนะครับจะเป็นดินโคลนนะ ก็มองได้ สุดลูกตาเลยนะครับ ทะเลอ่าวไทย เดี๋ยวผมพาดูนะครับบรรยากาศตรงนี้ก็เป็นถนนเลียบชายฝั่งทะเล ด้านข้างก็จะมีที่นั่งช่วงเย็นๆก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เข้ามา ช่วงหลังก็เยอะเหมือนกันนะ เมื่อก่อนผมเข้ามาบริเวณนี้จะมีพวกขยะเยอะนะครับมีขยะเยอะ พอช่วงหลังก็มีการเข้ามาทำความสะอาดนะครับมาเก็บ แล้วคนที่เข้ามาท่องเที่ยวนะครับก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะก็จะดี บริเวณนี้ก็อาจจะดูแลยากหน่อยนะครับเพราะว่า มันมีระยะทางนะครับ ค่อนข้างไกลนะ2 กิโลเมตรนะครับบางครั้งเจ้าหน้าที่ก็อาจจะดูไม่ทั่วถึง คนที่มาท่องเที่ยวนะครับ เมื่อนำอาหารเครื่องดื่มมา ก็เก็บ สักหน่อยหนึ่ง ก็บางช่วงก็เห็นทะเลกว้างนะครับบางช่วงก็จะเห็นเป็นต้นไม้ป่าชายเลน เส้นทางนี้รถยนต์ก็ขับไปได้นะครับมีทางเข้าทางออก ก็ไปทะลุซอยเทศบาล104 ก็มาตรงนี้นะครับเลยไปหน่อยก็สุดแล้วนะครับเลยไปหน่อยจะเป็น ใกล้ๆกับสถานตากอากาศบางปูนะครับเขาจะมีรั้วปิดกั้นอยู่จริงๆทางนี้ก็ยาวไปเรื่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาปิดกั้นอยู่ ก็ต้องเลี้ยวออกตรงข้างๆร้านอาหารนะครับด้านหน้าผมจะเป็นร้านอาหาร จะเห็นทางเลี้ยวนะครับต้องเลี้ยวออกตรงนี้นะ ก็ไปออกซอยเทศบาลบางปู54จุดนี้รถยนต์เข้าได้นะครับทะลุถึงกันได้นะ ตรงนี้ก็เป็นทางให้น้ำเข้าออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวออกนะครับ ซอยนี้ก็ไปออกถนนสุขุมวิทได้ จะเข้ามาทางนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเข้ามาทางนี้ ก็ต้อง ขับไปถึงตรงสะพานนะครับถ้าเกิดไปชมวิวสะพานปลานะ ถ้าเข้าไปทางซอย108นะครับก็จะถึงสะพานปลาเลย เข้าออกได้ทั้งสองซอยนะครับทำให้เวลาเราขับรถเนี่ย ก็ไม่ต้องขับย้อนกลับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนสุขุมวิท ก็ไปทะลุซอยเทศบาล 104 คลิปนี้ก็พามาชมนะครับจุดชมวิวบางปู แล้วก็พาชมถนนเลียบชายทะเลซอยเทศบาลบางปู 108 ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพอีกแห่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็อยากจะแนะนำกัน แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ